กลับเข้ามาครับช่วงที่สองครับเราคุยกันไปถึงคะแนนหรือภาพลักษณ์ที่ออกมาของรัฐบาลคุณอนุทินแล้ว
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ฝั่งของพรรคเพื่อไทยดูไม่ดีมากๆถึงแม้จะไม่เกี่ยวกันนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คือการมีข่าวว่าทักษิณชินวัตรขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการเฉพาะตัว
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นการขอครั้งที่สองแล้ว
ครับ
คนงงกันทั้งบางว่าเฮ้ย
ครับ
เล่นอะไรกันเนี่ยหมายถึงตัวของทักษิณชินวัตร
อ่า ใช่ครับ
ตรงนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยจะต้องลำบากในการตอบปัญหาประชาชนอีกไหมเสแมว
อ่าลำบากมากเลยไม่ใช่ลำบากไหมและความอยู่รอดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราต้องเข้าใจเลยมันก็คืออยู่ที่ตัวผู้นำจิตวิญญาณ นะครับว่ายังมีพลังอยู่ไหม
เออ
ถ้ามีพลังก็ยังพอ ต่อชีวิตกันไปได้พรรคเนี้ย
ฮะฮะ
แต่ถ้าไม่มีจบเลยแต่ท่วงทำนองที่มาเดินเรื่องนี้
อืม
โอ้เท่ากับมาผิดจังหวะ เพราะมันเท่ากับว่า จุดเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนของตัวเองครั้งแรกอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ไปเอาจุดอ่อนเนี้ยมาดำเนินการอีก
มาขยายซ้ำให้คนมาขยี้ตัวเองอีก
มันเออถูกต้องจุดอ่อนมันก็ขยายออกไปอีก
เออ
ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้โต้เถียงอะไรกันอยู่ก็ตามแต่ไอ้ประเด็นตรงเนี้ยพอเปิดขึ้นมาปั๊บมันจะเป็นภาพหลอนที่ จากครั้งแรก ซึ่งมากดทับตัวเองอยู่แล้ว
ฮะ
เอา ไปเอาเครื่องมือนี้มาใช้อีกก็เรียบร้อยสิ
คือนิด้าโพลเนี่ยสำรวจออกมาถูกครับคะแนนพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับถูก ครับ
หลังจากที่ทักษิณชินวัตรติดคุกเนี่ยปรากฏว่ากระเตื้องขึ้นนะคุณผู้ชมประมาณสัก
ครับ ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
คุณสุวิชาป้าวาลีอาจารย์สุวิชาบอกว่าเป็นคะแนนสงสารของทักษิณที่ภาพเข้าคุกแต่ปรากฏว่าพอข่าวออกมาว่าขอเป็นครั้งที่สอง
ครับถูกต้อง ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ครั้งแรกก็ไม่ยอมติด
ครับ
รอบหน้าถ้าจะไม่ได้เพิ่มละมั้งเสียแม่
อ่ะยากเลยถ้ามาถ้ามาทำโพลอีกทีเนี่ยนะ
แล้วถ้าออกจากคุกมารอบนี้ เออ
พอไอ้ประเด็นนี้มันเพิ่งเกิดตามโพลมา
ถูกถูก
อันเนี้ยลำบากเลย คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่จังหวะเวลา ที่จะมาใช้บริการในตัวแบบแบบนี้ใช่ครับ
ฮะ แล้วบวกอีสานเอฟเฟกเข้าไป
โอ้อาการหนักเลย
ใช่ไหม
ใช่เพราะอีสานเนี่ยพอเกิดการเลือกตั้งเนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยมันเหมือนว่าคะแนนไม่ไม่สุดต้องยอมรับแฟนคลับดีนะครับเพราะเป็นคนในพื้นที่แต่พรรคสีน้ำเงินเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พื้นที่ทางตรง แต่สามารถได้ชัยชนะปัญหาคือชัยชนะเนี่ย เขาได้คะแนนเพิ่มมาเป็นถึงหมื่นกว่าคะแนน
อืมอืม
ซึ่งมันน่าสนใจว่ามันเป็นคะแนนจากอะไรมันน่าจะเป็นสองขาจากที่คุยกับอาจารย์สุวิชาว่าหนึ่งเนี่ยเพราะไอ้ประเด็นไทยกัมพูชาเนี่ยแหละแน่นอน
อ่าเขมรเอฟเฟกนี่แหละ
ทำให้ขึ้นมากับสองเนี่ยประเด็นที่พรรคส้มไม่ส่งคนลง ฉะนั้นไอ้คนที่จะลงพรรคส้มเนี่ย
อ๋อ
เออก็ยังไงก็ไม่ลงให้พรรคแดง
ก็เลยเทมา
เออเทมาเลยฉะนั้นเนี่ยเหตุผลสองประการเนี่ยเป็นไปได้
อ่า ฮะ
ใช่ครับเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยถามว่าสีน้ำเงินมีโอกาสชนะแดงไหมส่วนมากคนพยากรณ์แล้วล่ะ ว่าชนะ เพียงแต่ว่าไอ้พวกเหมือนนักนักนักต่อรองอ่ะมักจะมากระซิบพี่แมวครับน้ำเงินชนะอยู่แล้วแต่กำลังต่อสู้ตอนนี้ว่าชนะเกินหมื่นไหม
อ่า
อ่าเห็นไหมแต่มองว่าคือชนะ แต่จริงๆก็เกือบหมื่นนะเออ
เออ แต่ถ้าเราจับสัญญาณนะ
ครับ อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรเลือดเนื้อเชื้อไขแดงแท้ๆเลยนะกรีดท้องกรีดพุงออกมาเลือดอะแดงอยู่แล้วตับไตไส้พุงแดง
ครับ นั่นแหละครับ ครับ ครับ ครับ
ชูวิทย์กุย
ครับ
รวมไปถึงเขาว่ากันว่าเกรียงกันดินันสองคนนี้นี่ของแท้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ออกอะ
นั่นแหละ
ย้ายอะ
คือตรงเนี้ยเพราะบ้านใหญ่เนี่ยนะโดยตัวเขาเองเนี่ย เขาก็แทบจะผ่านอยู่แล้วคือผ่านอยู่แล้วแต่ถ้าเขาได้คะแนนพรรคเนี่ยนะที่มันเอื้ออาทรนะโอ้อันนี้ง่ายเลยเออ
ลอยลำลอยลำอ่า
ประหยัดทรัพยากรซึ่งกันและกันนะทั้งไอ้พรรค
<laughs> พรรคก็ไม่ต้องยิงเยอะเออ
ก็ประหยัดทรัพยากรเอ่อไอ้บ้านใหญ่ก็ไม่ต้องยิงเยอะ
<laughs> อ่า
สุดท้าย ได้พลพรรคนั่นแหละมันเลยทำให้เป็นสิ่งบอกเหตุในพื้นที่ภาคใต้ภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานใต้ต่างๆก็ตามเนี่ย
อ่า ฮะ
มันทำให้พรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทยถึงประเมินไงโอกาสที่เขาจะไปถึงร้อยมันมีเพราะตอนนี้สมมุติว่าเจ็ดสิบกลมกบตัวเลขกลมเนี่ยเฮ้ยเขาบวกไอ้ตัวเลขเหมือนทางภาคใต้เนี่ยนะที่จะไหลมาเนี่ยกับอีสานปั๊บเนี่ยเออยังไงบวกยังไงไอ้ประเภทสามสิบขึ้นเนี่ยเป็นไปได้พอบวกกันเสร็จเขาก็ร้อยขึ้นใช่ครับ
อืม ฮะ อืมนี่ทีนี้ยังเหลืออีกหนึ่งหมัด
ครับ
ที่ภูมิใจไทยกะว่าจะน็อกเพื่อไทยให้ได้แน่นอน
ครับ ครับ
นั่นก็คือเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามสี่สี่
ครับ ครับ
ตอนแรกก็งงว่า
ครับ
ภูมิใจไทยเปิดเปิดประเด็นไว้แล้วตอนเป็นฝ่ายค้านบอกเฮ้ยผมเสนอเลยขอให้สภาพูดกันเรื่องนี้แต่สุดท้ายออกมาทำประชามติแต่วันนี้เขาบอกว่าทำประชามติเพื่อถามประชาชนให้เกียรติประชาชน
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ไอ้แบบนี้ยิ่งทำให้ประชาชนพอมีส่วนร่วมแล้วจะยิ่งเลือกภูมิใจไทยไหม
ถูกต้องเลยคือเรื่องนี้เนื่องจากมันเป็นศึกยืดเยื้อมายาวนานและมันไม่ปรากฏข้อเท็จจริงที่ชัดเจนไงว่าเราเรียก เอ็ม โอ ยู แต่พอลึกเลยข้อเท็จจริงเนี่ยเริ่มมีการเถียงกันว่าเฮ้ยมันเป็น
ฮะ
เอ็ม โอ ยู คือบันทึกความร่วมมือหรือมันถูกยกระดับขึ้นไปเป็นสนธิสัญญาหรือเปล่าซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้แท้กระจ่างชัดนะอ่าแต่รู้ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ดีของการแก้ปัญหาทวิภาคีคือระหว่างสองประเทศแล้วแน่นอนการที่มีมายาวนานเนี่ยคนก็จะพยากรณ์ว่าไอ้การที่มีกลไกนี้เนี่ยเฮ้ยแสดงว่าประเทศไทยมันต้องได้เปรียบอะไรอยู่นะ
อืม ฮะ
มันต้องได้เปรียบอ่ะมันมันถึงต้องมีเครื่องมือเนี่ยเพื่อจะควบคุมบังคับทิศทางแต่ปรากฏว่าไอ้เครื่องมือเนี่ย มันก็เกิดถูกมองในข้อเท็จจริงอีกเฮ้ย แต่ปรากฏว่าไอ้ฝ่ายนู้นเนี่ยมันละเมิดมาห้าหกร้อยครั้งอ่ะ
อืม
มันเลยถามว่าไอ้เครื่องมือเนี่ย
มันจะมีไว้ทำไมวะ
เฮ้ย มันใช้ได้เปล่าวะแล้วมันได้เปรียบแต่สุดท้ายมันได้เปรียบจริงเหรอมันใช้ได้จริงหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดเฮ้ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องดินแดนอะ
เออเออ ฮะ ฮะ
เจ บี ซี เกี่ยวกับในเรื่องของคณะกรรมการไอ้ปักปันเขตแดนจริงไหมฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ประชาชนมามองว่าเฮ้ยไอ้เครื่องมือเนี่ยมันน่าจะไม่ work แล้ว
อืม
ฉะนั้นทางฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาก็จับกระแสมองว่าจริงๆเนี่ยประชาชนไม่พึงประสงค์แล้วว่าเครื่องมือนี้มันเสื่อมนะฮะเขาก็ใช้วิธีเทคนิคเลยว่าเอ้ยแทนที่จะเป็นเขาเนี่ยนะ
อา ฮะ
และขณะเดียวกันที่มัวแต่เถียงกันนะเฮ้ยมันเป็น เอ็ม โอ ยู ตรงที่จะไม่ต้องเถียงอ่ะเพราะว่าถ้ากลับไปที่ประชาชนเนี่ยนะถ้าประชาชนชี้ไม่เอาก็คือจบทั้งนั้นใช่ไหมเขาก็ใช้วิธี เอาไปทำประชามติซะเลย
คือเขาบอกว่า
อ่า
คนคนที่คนที่ติดตามสถานการณ์นั้นยกเว้นประชาชนเนี่ย
ใช่ครับ อ่า อ่า
เดี๋ยวคุณเข้าคูหาค่อยไปกาเขาบอกมาเกมนี้ฉันก็รู้เลยนะว่า
อ่า ใช่ อ่า
นี่มันเดินแบบคมมาก
ใช่
คือหนึ่ง
ถูก
ปิดปากสสทั้งสภาปิดปากพรรคเพื่อไทยปิดปากใครเลยเพราะเดี๋ยวถ้าโหวตออกมา
ใช่แล้ว ถูกต้อง ครับ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทางเดียวแน่นอนให้ยกเลิกสอง
ครับ ใช่ครับ
เหมือนเล่นจิตวิทยาพอประชาชนเข้าคูหา
ครับนั่นแหละ ครับ
กาว่าไม่เอาเหมือนกับปลื้มอ่ะเฮ้ย
ครับ นี่แหละไอเนี้ยข้อสองเนี่ยสำคัญมากคือเรื่องจิตวิทยา
เออ ใช่ป่ะ
ใช่จิตวิทยาการเมืองเนี่ย
เฮ้ยพรรคนี้มันเจ๋งเว้ยมันมาถามเราเว้ย
ถือว่า อ่านหน้าไพ่นี้ออก
เออมาเกมนี้คือทะลุใจเลยแล้วแบบนี้พรรคเพื่อไทยจะเอาอะไรไปสู้ครับ
ครับ ใช่ ถูก เหนื่อยเลยนะและไอ้ประชามติตัวเนี้ยจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดนะแต่พรรคภูมิใจไทยมันได้ไปแล้วนะ มันได้แต้มไปแล้ว
เนื้อเนื้อเลยนะอ่ะ
เออมันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่ถ้าได้แต้มไปแล้วถ้ามันเกิดก็เข้าล็อกก็ได้แต้มไปเต็มๆเลย
อ้าว เดี๋ยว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 คุณผู้ชมเสแมว
อ่า ครับ
เสแมวบอกว่าไอ้ประชามติ
ครับ ครับ
มันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่ได้แต้ม
ครับ ครับ
มันจะไม่เกิดได้ไงก็คุณอนุทินบอกเดี๋ยวจะยุบสภามกรานี้
ครับ ก็นี่ไงคุณอนุทินเพิ่งพูดเมื่อเช้านี่แหละมกรานี้แต่บอกหรืออาจจะเร็วกว่าด้วยนะมีประโยคนี้ต่อด้วยนะ
เอ้ย
อ่าเพราะว่าเฮ้ยอาจจะเร็วกว่าเนี่ยแสดงว่ามันมีเหตุปัจจัยจะเป็นบวกหรือลบไม่รู้แต่นี้ถ้าเหตุปัจจัยตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเชิงลบแล้วมันทำให้ต้องยุบสภาเร็วมันก็จะเป็นเหตุให้ไอ้การประชามติอย่าว่าเฉพาะเรื่อง เอ็ม โอ ยู เลยอาจจะลามไปถึงเรื่องไอ้ประชามติ เรื่องไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป
เราลองวิเคราะห์กันนะครับอันนี้สดๆเลยนะผมไม่ได้ไม่ได้เตรียมบทนี้เลยนะสี่ใบที่คุณบวรศักดิ์ว่าอ่ะมีอะไรเลือกสสบัญชีรายชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกต้อง สส ใช่ครับ
เลือกสสเขต
เขตใช่ครับ เอ็ม โอยู
เอ่อเอ็ม โอ ยู ยกเลิกไหมและแก้รัฐธรรมนูญอยากได้รัฐธรรมนูญไหม
ครับ อันเนี้ย อาจารย์บวรศักดิ์พูดคือความคาดหวัง คือเป้าหมายคือความคาดหวังแต่จะเป็นจริงหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมืองอีกใช่ครับ
อ่ะ ถ้ายุบสภา
ครับ
วันที่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับ
คือมกราคมไปเด้ออันนี้สี่ใบมาแน่
ใช่ครับ อ่ามีโอกาสครบทั้งสี่ใบใช่ครับถูก
ถูกไหม แต่
<laughs>
ถ้ายุบก่อน
เออมัน
ไอ้ที่ได้แน่ๆคือไปเลือกสส
สอง อ่านั่นแหละสองไอ้สสสองอันนะได้แน่นอนใช่ครับ
ถูกไหม เอ็ม โอ ยู อาจจะมา
อาจจะมาใช่ครับ
แก้รัฐธรรมนูญ
อาการน่าเป็นห่วง
อ้าวอย่างนี้ส้มก็โดนหลอกอีกแล้วสิ
เออ ใช่ แล้วอ้าวมันจะว่า แต่ว่าจะว่าน้ำเงินเขาไปผิดสัญญาก็ไม่ใช่อีกเพราะเงื่อนไขกระบวนการของรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องยอมรับนะมันมีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสวด้วย มันมีเหตุมันมีเหตุปัจจัยที่เกิดข้อจำกัดได้
เออเออ ฮะ คืออุบัติเหตุ
แต่ถ้ามันมีระยะเวลาเนี่ยไอเหตุปัจจัยที่จำกัดเนี่ยมันอาจจะคลี่คลายได้แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุที่มีความกระชั้นมาเนี่ย มันจะทำให้ไอ้ปัจจัยเวลาหายไปเนี่ยเฮ้ย มันมันเขาเรียกว่าไม่ทันทำความเข้าใจไง <laughs> มันยุบซะแล้ว
สมมุติ
เออนั่นแหละครับ
สมมุติให้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพกันแล้วกันผมผมลองยกตัวอย่างว่า
ครับ ดีครับ
อีกสัก สามอาทิตย์
ใช่ครับ
พอหลังจากเขา ถกกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญตอนกลางเดือนตุลา
ถกกันแรกอ่าสัปดาห์หน้านี่แหละเขาจะรับหลักกงหลักการกันเออนั่นแหละครับ
อ่า พอเท้งแบบรู้สึกว่าผิดสังเกตเอ้ยพี่หนูอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวผมร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยนะ
ครับ อ่า อ่า ครับ ครับ
แบบนี้เขาเรียกอุบัติเหตุไหม
ใช่ครับ อ่าเรียกอุบัติเหตุ ใช่ไหมเพราะว่าตัวนายกเขาต้องอ่านหน้าไพ่เลยว่าเฮ้ยไอ้ที่อภิปรายเนี่ย มันมันน้ำหนักจะเป็นยังไงถาน้ำหนักมันมีล่อแหลมวิเคราะห์แล้วเนี่ยเฮ้ยตัวเองจะโดนด้วยเพราะฉะนั้นถูกยื่นปุ๊บไอ้สภาก็ยุบไม่ได้
เออ้ เออ ใช่
แล้วผลออกมาตัวเอง
เกิดเราตกเก้าอี้กลางสภาเออ
ปิ๋วไปเลยเออกลางสภาไม่ต้องกลับกันมาอีกเลยจบเพไปเลย
เรามีอยู่ร้อยเจ็ดสิบ
เออไปเลยเรียบร้อยเลยเพราะว่าเขาสองพรรคนะเขาจัดการคว่ำได้อยู่แล้วอ่านี่แหละ
จากร้อยสี่สิบตอนนี้มีร้อยเจ็ดสิบ ถูกป่ะเอออันนี้อุบัติเหตุ
ฉะนั้นตรงเนี้ย เขาถึงต้องมอนิเตอร์สถานการณ์กันตลอด
โอ้โหคุณผู้ชมคือมันยังไม่ใช่เป็นราบลื่น
ใช่และไอ้สถานการณ์เนี่ยมันมีโอกาสเกิดหมดอะเหมือนแค่วันนี้แถลงนโยบายแต่น้ำหนักปรากฏว่าไอ้ทางนโยบายกลับพูดน้อยอะที่จริงเกี่ยวข้องกับนโยบายนะเพราะนโยบายบอกว่าเรื่องการอำนวยความยุติธรรมความเป็นธรรมความโปร่งใส
ไร้กังวลนะ อืม
ก็เลยมีเอามาล่อไอ้ตัวรัฐมนตรีที่มีเหมือนชนะว่าไม่โปร่งใสไง
ฮะ
อาจยังยังถือว่าอยู่ในนโยบายนะแต่น้ำหนักเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนโยบายอื่นน้อยกลับมาเล่นงานให้ตัวที่รัฐมนตรีที่จะเป็นปัญหาซึ่งตรงเนี้ยก็ยังล่อแหลมว่าเฮ้ยพอจบตรงเนี้ยมันมีลูกตามน้ำอีกไหม
อืม ฮะ
เอาไอ้ชื่อรัฐมนตรีที่ล่อแหลมเนี่ยไปศาลรัฐธรรมนูญอีกไหมไม่ซื่อสัตย์สุจริตมีปัญหาเรื่องจริยธรรมเห็นไหม
เออ ครับ
แล้วตรงเนี้ยเฮ้ยนายกจะร่วมไปติดกับดักด้วยไหมเนี่ยเอาโดนด่านหนึ่งเสร็จไปด่านสองอีกยื่นมันเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจให้น้ำหนักแก่รัฐมนตรีอีกแล้ว ไม่เอาทั้งคณะเอาเฉพาะรายบุคคลเช่นนายกและรัฐมนตรีหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นตรงนี้ไงมันจะเป็นทำให้สถานการณ์เนี่ยที่จะเกิดการให้เกิดการยุบสภาก่อนมีขึ้นได้ไหมมี ฉะนั้นตรงเนี้ยถึงต้องติดตามแล้วพอเรามาฟังจากที่ท่านนายกย้ำเนี่ยก็พูดชัดนะเอ้ยยังไงหนึ่งร้อยยี่สิบวันจบแน่ผมยุบแน่แต่เมื่อเช้ามีเติมมาว่าหรืออาจจะเร็วกว่าซึ่งบางคนไปวิเคราะห์ด้วยซ้ำไปว่าถ้านโยบายตรงนี้เขาเดินได้เรื่องชายแดนเรื่องเศรษฐกิจบางส่วนได้แล้วเขาจบได้นะเฮ้ยดีไม่ดีบางคนบอกว่าแค่ธันวานะ ปลายธันวาเขายุบไปเลยเออใช่
ไปละ ไปละ คุณผู้ชม
แล้วก็คุณก็ไปขายหาเสียงเอาสิเฮ้ย เอ็ม โอ ยู จะว่ายังไงอ้าวเอาไปใช้หาเสียงอ่ะแล้วเรื่องไอ้เรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญว่าไงเอาไปใช้หาเสียง
เออ
เออ
และอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
นั่นครับ
มันมีหลายปัจจัยมากเอาเอาปัจจัยหลักๆอย่างที่ว่าก่อนนะอะตอนนี้ใครที่บอกว่าพวกส้มคุณมันเด็กนะโดนหลอกนะเขาอาจจะเก็บเก็บความช้ำนี้ไว้ก็ได้แล้วถึงเวลาเกิดน้ำเงินไปหลงเหลี่ยมเขาเฮ้ยเกิดเพื่อไทยเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกให้เรานะส้มบอกยกยกยก
ใช่ครับ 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 ครับ ครับ อ่าได้ใช่ครับ เออ อ่า ครับ ครับครับ
แต่พอญัตติยะยื่นปุ๊บนี่คือยุบสภาไม่ได้นี่
อ่ะเสร็จเลยติดล็อกเลย
ส้มทำอะไรก็ได้เลยนะถูกไหม
ใช่ ถูก
บีบแบบ
เพราะสถานการณ์เนี่ยไอ้สามก๊กสามก๊วนเลยเขาบอกเนี่ยมันเกิดความไม่มีใครวางใจใครเลยไง เพียงแต่ว่ามันใช้การการดูหน้างานอะ
เออ คือมันเหมือนเอามีดจ่อกันไว้อะ
แต่ว่าถามว่าไอ้วางใจเนี่ยไม่มีใครวางใจใครอ่าแต่เพียงแต่ว่าปรับหน้างานกัน
ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นถ้าถามใจคุณอนุทินถามใจคุณเนวิน
อืม ครับ ครับ
ไม่มีทางที่จะไหลให้ส้มเอามีดจ่อคอหอยได้ไม่มีทาง
เฮ้ยไม่ได้เลยจุดนั้นไม่ได้เลยถ้าถึงจุดนั้นบอกว่าบรรลัยเลย
อ่า
มันไม่ใช่ไปเฉพาะอนุทินไงมันจะเสียหายทั้งพรรคเลย
ถูกไหมฮะอ่าอันนี้อันนี้เอาเอาอันที่หนึ่งก่อนนะ
อืมใช่ อ่าใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมถามก่อนว่าแล้วปัจจัยยุบสภามาเร็วกว่ามกราเนี่ยเพราะพรุ่งนี้
ครับ ครับ
เงินงบประมาณปีหกเก้าเริ่มใช้แล้วนะอันนี้เป็นปัจจัยไหม
นั่นแหละคืนนี้ เป็นด้วยสิเพราะคืนนี้ครม.ประชุมและลงมติว่าไอ้เงินที่ของงบห้าแปดไงมันจะได้ใช้ข้ามมาของหกเก้าได้ไงไหม
อ๋อพรุ่งนี้เริ่มใช้แล้วนะอ่า
อ่าทันทีเลยฉะนั้นวันนี้เขาบอกถึงบอกไอ้ไอ้อภิปรายช่วยจบเร็วๆหน่อยเพราะคืนนี้จะประชุมครม.นัดพิเศษเลยอ่าให้ไม่ผิดกฎหมายไงที่จะต้องเอาเงินข้ามปี
ฮะ ฮะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยท่อเธอที่เคยตันเนี่ยทะลุเลยไหม
ใช่ ทะลุเลยเพราะว่าเราต้องยอมรับทางคลังเนี่ยถึงตัวรัฐมนตรีคลังกับตัวปลัดหรือฝ่ายกลไกฝ่ายประจำเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะจริงๆตอนนั้นนะเขาเป็นเนื้อเดียวกันพร้อมที่จะเดินแต่พอนำเสนอไปฝ่ายการเมืองไงของเพื่อไทยอ่ะ
ฮะ ฮะ
มันเกิดการงึกงักไง มันก็เลย มันก็เลยไม่ราบมันก็เลยไม่เกิดขึ้นมา
คุณผู้ชม
แต่อันเนี้ยเขาราบรื่นตัวปลัดเองกับตัวรัฐมนตรีรัฐมนตรีอาจจะเคยเป็นลูกน้องแต่แซงมาเป็นรัฐมนตรีแซงมาเป็นนายมาเป็นรัฐมนตรีแต่เขาเป็นเนื้อเดียวกันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน
อ่า เออเออเออ คือถ้านึกไม่ออกให้นึกเงิน
ใช่ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านสมัยแพทองธารที่บอกว่า
ครับถูกต้อง เออนั่นแหละครับ
ตอนแรกจะเอาไปแจกดิจิตอลแล้วไม่แจกจำได้ใช่ไหมฮะแล้วมาเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ใช่ไม่แจกเออ เออนั่นแหละครับ
มหาดไทยภายใต้คุณอนุทิน
ครับ
กับคมนาคมภายใต้คุณสุริยะแย่งกันใหญ่เลยไอ้แสนกว่าล้านนี้แต่ตอนนี้มหาดไทย
ครับ ใช่ถูกต้อง เออนั่นแหละครับ ครับ
คมนาคม
งบประมาณ
คลังสำนักงบ
ครับ
ครบหมดอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ ใช่ถูกต้องและคุณนายกรัฐมนตรีสำคัญที่สุดก็เชิญทั้งสี่คนรวมทั้งตัวเองก็นั่งสองตำแหน่งด้วย
เออ
เห็นพ้องต้องการจบแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เรื่องของงบประมาณ
ครับ
ถ้าทะลวงได้ทุกท่อ
ครับ
ลงไปได้เขียว
ครับ
ผลิใบหมด
ใช่ครับ
ธันวาก็ยุบได้
อ่ะนี่ไงก็ถึงบอกไง มันถึงมีโอกาสสูงเลยไง เพราะว่าถ้าไปต่อสู้เขานั้นโอ้โหเขาได้แต้มคือเขาไม่มีเจอแต้มลบนะเขาได้แต้มบวกอย่างเดียว
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเนี่ยยังลังเลอยู่ดีหนึ่งประเภทหนึ่งลงสสยังไงก็มีลุ้นตลอด
ครับ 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 ใช่ครับ
มีสิทธิ์ที่จะโดนงบประมาณเอามาด้วยไหม
อ่ะโดนไปด้วยตามน้ำไปด้วยเลยเพราะว่าบ้านใหญ่เนี่ยสไตล์นี้อยู่แล้ว
เออ
เออเฮ้ยไปเลยออกแรงน้อยแถมมีงบประมาณมาส่งเสริมซึ่งกันและกันอีก
ใช่ไหม
เออมันยิ่งง่ายไงคือจริงไม่มีมาเนี่ยก็ง่ายอยู่แล้วนะเพราะอิทธิพลบ้านใหญ่เขามีคะแนนเขาอยู่จัดตั้ง
เออถนนทุกสายก็วิ่งเข้าหาอยู่แล้ว
อ้าวพรรคการเมืองที่มาเอื้อเออเฮ้ยตอนนี้เป็นแต้มบวกโอ้ถ้ามีงบประมาณมาลงพื้นที่ด้วยอันนี้แหม ไม่ต้องออกแรงเลย
อ่า
สบายสบาย
เพราะฉะนั้นให้ดูดีๆนะครับว่าเผลอๆ
ใช่ครับ ครับ
พรรคอ่าโทษพรรคส้มอาจจะถูกหักหลังอีกรอบหนึ่งก็ได้
อ่า นั่นล่ะ
เกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่
ถูกไหมอ่านะให้ให้ดูแบบนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวตรงนี้เราจะไปอยู่ดีกินดี
ครับ
กับโปรโมชั่นสุดพิเศษกลับเข้ามา เมื่อในสภาเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วนอกสภาล่ะพรุ่งนี้แม่ทัพภาคสองคนใหม่แล้วนะ
ครับ
เขมรยังจะหืออีกไหมหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศตบเกรียนกลาง ยู เอ็น ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ